الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله محمد رسول الله.
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์นะครับพี่น้องวันนี้เราพาพี่น้องมาเอ่อ อยู่ในบริเวณของมัสยิดนบวีนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยผมจะมา เล่านะครับ ประตูที่เกี่ยวข้องกับ ประวัติศาสตร์หรือเรื่องราวของท่านรอซูลุลลอฮ์นะครับในสมัยก่อนนะครับจริงๆแล้วมัสยิดนบวีนะครับมีทั้งหมดแปดสิบห้าประตูนะครับ ประตูเล็กประตูใหญ่ประตูด้านในมัสยิดนะครับมีทั้งหมดแปดสิบห้าประตูแต่ประตูหลักๆนะครับที่ใช้เข้าของคน ที่มาเยี่ยมเยียนนะครับมันคือมีทั้งหมดสี่สิบเอ็ดประตูนะครับซึ่งประตูที่อยู่ด้านหลังผมนี้นะครับเป็นประตูบาบุรเราะห์มะห์นะครับที่เรารู้จักในปัจจุบันก็คือว่าก็จะใช้ชื่อบาบุรเราะห์มะห์คือประตูแห่งความเมตตาความโปรดปรานนะครับแต่สมัยก่อนนะครับสมัยก่อนจริงๆแล้วเนี่ยประตูนี้นะครับจะชื่อว่า ประตูอาติกะห์ นะครับซึ่งประตูนี้เนี่ยจะอยู่ตรงกันข้ามกับบ้านของ ท่านหญิงอาติกะห์ นะครับ ที่อยู่ด้านหลังผมนี้นะครับ เพราะว่า พอจากนั้นเป็นเป็นชื่อของอาติกะห์เสร็จแล้วเขาก็เปลี่ยนมาเป็นประตูบาบุรเราะห์มะห์ซึ่งมีประวัติเดิมอยู่ว่าประตูตรงนี้นะครับก่อนที่ท่านนบีนั้นจะเอ่อจะเปลี่ยนทิศกิบลัตนะครับหันหน้าจากอักซอไปยังไบตุลลอฮ์นั้นนะครับเดิมๆแล้วกิบลัตนั้นจะอยู่ทางด้านขวามือผมนะครับอยู่ทางด้านนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ ท่านรอซูลุลลอฮ์นั้นนะครับก็ได้ เปลี่ยนทิศเนี่ยนะครับก่อนจะเปลี่ยนทิศนั้นนะครับบรรดาซอฮาบะห์หรือคนที่เขาเข้ามาถามปัญหาศาสนาของเอ่อเกี่ยวกับอยากจะเรียนรู้นะครับเรื่องราวของศาสนานะครับคนก็จะเข้ามาถามมีอยู่ครั้งหนึ่งนะครับ มีอยู่ครั้งหนึ่งเนี่ยมีหะดีษรายงานจากท่านอานัสบินมาลิกนะครับในขณะที่ท่านรอซูลนั้น อ่านกุตุบะห์อยู่นะครับก็มีอาหรับชาวชนบทคนหนึ่งนะครับลุกขึ้นยืนยารอซูลุลลอฮ์ นะครับฮะละกัลมานวะจาอัลอายาลนะครับลุกขึ้นถามรอซูลุลลอฮ์ในกลางกุตุบะห์นะครับบอกว่า ทรัพย์สินของเรานี่ไม่มีแล้วด้วยกับความอดอยากความแห้งแล้งครอบครัวของเรานี่มีความหิวโหย นะครับอุดอุลลอฮะลานานะครับให้บอกท่านรอซูลนั้นขอดุอาให้กับพวกเราด้วยเถิด นะครับท่านรอซูลก็ยกมือนะครับขอดุอา นะครับขอดุอาจนกระทั่งอะไรครับฝนนั้นได้ตกลงมานะครับในขณะที่ท่านรอซูลุลลอฮ์นั้นนะครับขอดุอานะครับก้อนเมฆก็รวมตัวกันเป็นเปรียบเสมือนกับภูเขาเลยนะครับก็ขอดุอาเสร็จฝนก็ท่านนบีนะครับยังไม่ทันยังไม่ทันลงจากมิมบัตเลยนะครับ ท่านอานัสบินมาลิกบอกว่า ฝนเนี่ยได้โปรยปลายลงมาได้ตกลงมาในสภาพที่เคราของท่านนบีนั้นชุ่มไปด้วยน้ำฝนนะครับ แล้วก็ ฝนก็ตกมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งถึงอีกสุกหนึ่งนะครับอาหรับคนนี้ก็ขึ้นมาแล้วก็บอกยารอซูลุลลอฮ์ นะครับ โอ้รอซูลุลลอฮ์นะครับฝนที่มันตกแล้วตกเล่าเนี่ยมันทำให้ทรัพย์สินและก็บ้านเรือนของพวกเราเนี่ยมันจมนะครับ สวนไร่นาของเราเนี่ยเกิดความเสียหายอุดอุลลอฮุลานานะครับให้ท่านรอซูลนั้นขอดุอาให้เราด้วยเถิด ท่านนบีก็ยกมือขอดุอาอัลลอฮุมมะฮาวาไลนาวะลาอะไลนานะครับท่านนบีก็ขอดุอาต้นนี้นะครับให้ฝนนั้นไปตกในที่พื้นที่รอบๆใกล้เคียงในนครมะดีนะห์นะครับท่านนบีก็เอานิ้วนะครับชี้ขึ้นไปบนฟากฟ้าและทำให้ก้อนเมฆก้อนใหญ่ๆนะครับก็ออกเป็นเล็กๆน้อยๆออกเป็นเล็กๆน้อยๆจนกระทั่งว่าฝนนั้นได้หยุดตกนะครับทำให้ปีนั้นนะครับเอ่อเป็นปีที่นครมะดีนะห์ชุ่มฉ่ำไปด้วย น้ำฝนนะครับมีริสกีอย่างมากมายนะครับด้านหลังผมนี้ก็คือประตูบาบุรเราะห์มะห์และก็นี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับประตูบานนี้ครับผมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์